ไปติดรับสอง จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห แบกไปไกลเลยครับ2แต้มในสนาม ครับเรามาดูครับลูกนี้ แจ็คระยองลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีฮะ ครับเรามาดูลูกนี้ ทางด้านทีมของกม.4ครับส่งมือตีไปตีเลยครับลูกนี้เดิมตีติดแบบเก็บ1แต้มในสนามไปได้ เดิมสุพรรณครับผมใบแรกมาตีติดก่อนเลยฮะ ปัก ต่อนครนายกลูกนี้จะตีสวนคืนเหมือนกันครับผมนะ ลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งครับแต่ต้องติดด้วยนะทางด้านอับสำชัน เข้าวงมา ลูกนี้ จบปั๊บ ตีสไลด์ติดครับผมใบนี้ต่อนครนายก นี่ดูแบบช้าครับ ยกมาลูกนี้สไลด์ติดเฉยเลยฮะ โฟลกแม่กองก็ขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับลูกนี้ คุมโซนห่างๆไปครับจะทำยังไงครับทางด้านอับสำชัน ไม่ขึ้นแล้วครับผมนะ ไอต่อนครนายกตีไล่อย่างเดียวเลยครับ ใครพลาดก่อนก็โดนนะครับผมคู่นี้ ครับลูกนี้เข้าวงมา ต่อนครนายก จุกขึ้นมาแล้วตีโดนครับขยายโซนออกไป เอาครับโฟงแม่กองครับมีหน้าที่ขึ้นคุมโซนอย่างเดียวครับตอนนี้ จบครับจบ ลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีฮะ ครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ ทางด้านต่อนครนายกครับเข้าวงมา ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห แบกไปไกลเลยครับ2แต้มในสนาม ยกขึ้นมาครับ ปัก เอาครับฟกแม่กองครับลูกนี้ทำไง drop ขึ้นมาคุมโซนใหม่ครับตึบ ลูกนี้คุมโซนห่างๆครับผม ลูกในมือตอนนี้เนี่ยเหลือคนละ2ใบเท่ากันนะครับ เอาครับลองดูครับลูกนี้ ทางด้าน อับสัมชัญโอ้โหแจ็คระยองลูกนี้ก็ตีติดไปเลยฮะ ดูครับช้าครับยกขึ้นมา ป๊อก ถุงมือทานอส โอ้โหเดิมสุวรรณลูกนี้ขึ้นมาเตะแก่นขึ้นมาหน่อยนึงฮะ กำลังมองอยู่ครับว่าตีแล้วได้เท่าไหร่เนี่ยครับ ลูกนี้จะขึ้นหรือจะตีครับแจ็คระยอง เข้าวงมา ลูกนี้ จบขึ้นมาแล้วตีตามโอ้โหเอาครับตามไปครับเสีย1แต้มในสนามให้กับทีมกม.4 แล้วครับ1แต้ม เอาครับเดิมสุพรรณยังเหลือลูกในมืออีก1ใบครับผม เข้ามาเดิมสุพรรณ drop ขึ้นมาลูกนี้ เก็บแต้มที่2ให้กับทีมไปได้ครับสกอร์เลื่อนเป็น8-2ครับผมกม.4 ตีตื้นขึ้นมาได้ครับผมนะ